คาบพละ อย่างที่คิดบาสเกตบอลนี่ไม่ไหวจริงๆสินะ
ฮะ เฮ้ย
เมื่อไหร่จะจบเนี่ย ส่งมา บทที่ 5 เธอที่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อช่างเร้าใจเหลือเกิน คอร์ดงั้นเหรอ Nice ว้า อาคาริจังสุดยอด เล่นบาสก็ยังเก่งอีกเหรอเนี่ย เก่งทั้งเรียนทั้งกีฬาเลย เจ๋งสุดๆรักอ่ะ คุณคามิยะบอลไปทางนั้นแล้วนะ เอ๊ะ ว้า อะ เอ๊ะ คุณคามิยะ เป็นอะไรไหม ล้มลงไปแรงมากเลยนะ สะดุดในที่ที่ไม่มีอะไรให้สะดุด น่าอายมากค่ะ เลือดออกเลยใช่ไหมน่ะ ไปทำแผลที่ห้องพยาบาลดีไหม มีอะไรงั้นเหรอ อาคาริจัง คุณคามิยะสะดุดล้มไปนะสิ <laughs> เข้าใจแล้ว ฉันจะพาเธอไปห้องพยาบาลเอง เอ๊ะ โทษทีนะคุณฮอนดะรบกวนด้วยนะ เดี๋ยว ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ฉันเดินเองก็ได้นะคะ ช่วยอยู่นิ่งๆ อย่าดิ้นทีเถอะ มันเดินลำบากนะ มีแผลที่อื่นอีกไหม ไม่มีแล้วค่ะ สุดท้ายก็สร้างปัญหาให้อาคาริจังอีกแล้ว เธอต้องทำหน้าโกรธสุดๆใส่ฉันอีกแน่เลยอะ <laughs> สายตาทำลายมิตรภาพ บอกแล้วไงว่าอย่ามากวนฉัน ฮ่าโล่งอกไปที เอ๊ะ อะ ดูเหมือนจะไม่เป็นไรแล้วนะ ถ้างั้นฉันกลับไปเรียนก่อนนะ เอ๊ะ เมื่อกี้มันอะไรนะ หน้าเธอดูโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกเลย ฝากไปสนับสนุนแล้วก็ติดตามเพจคนแปลกันด้วยนะคะ